สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เฟิร์นเพิ่งจะมีเวลาจริงๆค่ะ ขอโทษทุกท่านนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยตอนนี้ตัดสินใจทำงานประจำแล้วทำให้เราไม่ค่อยสามารถเจียดเวลาได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะ จาก อี พี ที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ อี พี ที่สอง <laughs> ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ก็เพราะว่าคือเอายอมรับตรงๆว่าเราก็ทำงานก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะ แล้วก็เราก็มีงานพิเศษอื่นๆด้วยนะคะ คืองานสอนเนาะ งานสอนออนไลน์ สอน แล้วก็มีการเขียนเว็บไซต์ คือแม้ว่าเราจะไม่ได้อัดวิดีโอยังไงเนี่ย แต่ว่าในเว็บไซต์ก็ยังมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ตลอดเวลา โอเค ไม่เป็น ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้จะเข้าเรื่องเลย เนื่องจากว่าตอนนี้ดึกมากนะคะทุกคน น่าจะใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว <laughs> เอาล่ะนะคะ อ่ะ โอเค สิ่งที่เฟิร์นจะแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์จากการที่เฟิร์นมาทำงานที่นี่นะคะ เอ่อ เพื่อนที่ทำงานของเฟิร์นนะคะ ก็คือเขาเป็น เขาอายุมากกว่าเฟิร์น แล้วเขาก็มีลูกนะคะ ก็แน่นอนว่ามีลูกเขาแต่งงานแล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาคือว่า เอ่อ ลูกของเขาเนี่ยนะคะ เขาส่งให้ลูกมาเรียนที่ไทยนะคะ แต่ว่าตอนที่เป็นเด็กๆเลยเนี่ย คือให้อยู่ที่จีนนะคะ ไม่ได้แบบอยู่ไทยตั้งแต่เกิดเลย คือเกิดที่จีนนะคะ แล้วก็ประมาณ เอ่อ สี่ขวบก็ให้มาเริ่มเรียนอนุบาลที่ ที่เมืองไทยนะคะ ก็ เอ่อ topic ที่เฟิร์นจะพูดนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เฟิร์นได้จากพี่เขานั่นก็คือเลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ถึง สาม ภาษาในวงเล็บได้แบบดีไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ คือประเด็นแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือการปลูกฝังภาษาแม่ให้แข็งแรง ก็คือช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่กับ อ่า คุณยายนะคะ ที่ประเทศจีนเนี่ย พี่เขาเล่าให้เฟิร์นนะคะ ฟังว่าการเลี้ยงดูของคุณยายคือคุณยายเนี่ยจะมักจะท่องเป็นกลอนภาษาจีนให้เด็กฟัง แล้วเขาก็จะพูดเหมือนแบบว่าอะไรนะ กลอนของหลี่ป๋ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเฟิร์นก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็พวกแบบสำนวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆ มีการเปรียบเทียบคำศัพท์อะไร แล้วก็ อ่า ตัวที่เป็นตัวภาษานั้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวฮั่นจื่อ ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าตัวอักษรเขียนนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้เริ่มจากปัวพัวโมฟัวเตอเทอร์นเลออะไรเลยนะคะ ทุกคนก็คือเขาเริ่มจากตรงนี้ก็คือการสังเกตตัวอักษรแล้วก็เทียบกับความหมายแบบเป็นรูปภาพ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ก็เท่ากับว่าน้องเนี่ยได้ซึมซับวิธีการภาษาของภาษาแม่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ย คือภาษาแม่เขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็น้องเป็นเด็กที่พูดจาฉะฉานเหมือนผู้ใหญ่อะค่ะ เพราะว่าเขา เขาเหมือนแบบได้เรียนรู้วิธีการการอยู่กับคุณตาคุณยายอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คุณตาคุณยายวิธีการเขาก็จะเป็นแบบคนแก่เขาก็จะพูดยังไงดีก็จะแบบพยายามเรียนรู้อ่ะนะคะก็จะเป็นวิธีการแรก ในส่วนตัวของเฟิร์นเองนะคะเฟิร์นไม่ได้มีคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนจีนนะคะพ่อและแม่เฟิร์นนะคะ เป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ เฟิร์นเองก็ไม่ได้ ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่า ไม่ได้ มี เชื้อสายอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจีนเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยก็มารู้สึกว่าเออเอ่อ นิดนึงก็คือว่าถ้าสมมติว่า <laughs> ในตอนนั้นเรามีอะไรหลายๆอย่างเหมือนเหมือนในยุคปัจจุบันนี้ก็คงจะดีเนาะอย่างเช่นมีสื่อ YouTube มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากเลยค่ะการที่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาในตอนนี้มันสามารถแบบเราเข้าถึงได้ง่ายแต่อันนี้ประเด็นนี้เฟิร์นก็จะพูดเหมือนกันแต่ว่าจะเอาไว้ทีหลังนะคะอย่างแรกที่ได้พูดไปนะคะก็คือภาษาแม่ต้องแข็งแรง ก่อนอันนี้ส่วนตัวเฟิร์นเองก็ที่บ้านนะคะคุณตาเห็นคุณตาเฟิร์นเคยพูดถึงท่านนะคะคุณตาเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่เฟิร์น เอ่อ ประทับอยู่ในใจเลยเรื่องของการใฝ่เรียนใฝ่รู้แล้วตาจะปลูกฝังเฟิร์นตลอดเลยว่าให้ เรียนภาษาไทยให้ ถ่อง <laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะภาษาไทยให้ถ่อง เรียนภาษาไทยให้มีความชำนาญเออเรียนภาษาให้มีความชำนาญนะคะเพราะว่าภาษาไทยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแล้วเฟิร์นก็เรียนเอกนี้นะคะสุดท้ายตอนที่แบบตัดสินใจเรียนป.ตรีแล้วก็ป.โทนี้ก็เรียนภาษาไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> โอเคเนาะ คนก็แบบถามเอ๊ะทำไมไม่เลือกเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็ชอบภาษาไทยอะค่ะอืม <laughs> นะคะแล้วก็ทีนี้เราพอเราภาษาแม่แข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการต่อยอดสามารถไปเรียนรู้ภาษาอื่นๆได้ด้วยต่อไป ไม่ได้เหมือนแบบว่า เราแบบจับทจนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเออเอานี้มา mix กับอันนี้อันเนี้ยซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดไม่ใช่เลยนะคะอย่างแรกเลยภาษาแม่เนี่ยสำคัญมากที่สุดดังนั้นจะต้องปลูกฝังการใช้ภาษาของตัวเองให้ดีเสียก่อนแล้วจึงไป ไปเขาเรียกว่าอะไรไปเอาภาษาอื่นๆเข้ามากับตัวเองนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือการเลือกการเลือกครูสอนและก็สายเรียน นะคะให้กับลูก การเลือกครูสอนถ้าสมมติว่าเราหาครูสอนพิเศษหรือว่าหาครูที่เขา สามารถสอนให้กับลูกได้นะคะถ้าเรามีตัวเลือกนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีตัวเลือกอันนี้ก็ต้อง ข้ามไปเนาะกรณีที่มีตัวเลือกเนี่ยค่ะก็คืออยากให้เลือกหรือพิจารณาในเรื่องของ เจ้าของภาษาจริงๆ เพราะว่าเอ่อถ้าสมมติว่า ในกรณีนี้เนาะเพื่อนร่วมงานของเฟิร์นเนี่ยเขาเป็นคนจีนทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะทั้งสามีภรรยานี่เขาก็เป็นคนจีน เขาไม่เลือกคนจีนที่พูดภาษาไทยได้มาสอนลูกเขา แต่เขาเลือกคนไทยที่พูดภาษาจีนได้ แล้วก็มาสอนลูกเขา <laughs> นั่นคือเฟิร์นนี่แหละนะคะ ก่อนที่เฟิร์นจะได้มาทำงานที่นี่นะคะ ก็เนื่องจากว่าเป็นครูของน้องเขาก่อนนะคะ แต่ว่าคือเขาก็บอกว่าเขาเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเฟิร์นก็แบบว่าคิดว่าเออน่าจะเหมาะกับสายงานอันนี้ที่บริษัทเขาด้วย ซึ่งเขาก็ขาดคนตรงนี้ไป เพราะว่าเฟิร์นก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยภาษาจีนได้ด้วย นั่นก็เขาก็มองเห็นผลประโยชน์จากตัวเราแหละ เออ เขาก็ให้เรามานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สายเรียนนะคะ ถ้าอยากให้ลูกได้ภาษาภาษานะคะ ถ้ามีกำลังทรัพย์มากพอให้เขาเรียนไปเลยค่ะ สาย อี พี นะคะ แม้ว่ามันจะเงินมันจะจำนวนเยอะ แต่ว่าการลงทุนมันเป็นสิ่งที่ถ้าลงทุนเรื่องการศึกษาเป็นสิ่งที่น่าลงทุนมากกว่าลงทุนแล้วไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นคลาสนะคะ ว่าคลาสส่วนโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ วิชาอะไรคะ วิทยาศาสตร์ก็จะเป็นการเรียนแบบ science ก็จะใช้ text เป็นภาษาอังกฤษโดยซะส่วนใหญ่ ส่วนภาษาไทยภาษาแม่ก็ต้องต้องเรียนอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ครอบคลุมทุกวิชา มันก็จะเป็น อ่า อะไรนะคะ เป็นการ mix ว่า เออ ภาษาไทยก็ได้เรียน ภาษาอังกฤษก็ได้เรียนไปด้วย ควบคู่ไปด้วย นอกจากภาษาไทยที่เขาแบบต้องเรียนกับ กับเราแล้วนะคะ ใน ไม่ หมายถึงกับเฟิร์นเนี่ยค่ะ กับเฟิร์นแล้วนะคะ เขาก็ยังต้องได้เรียนภาษาอังกฤษกับที่โรงเรียนเหมือนแบบควบคู่ไปด้วยกันนะคะ balance ไปด้วยกัน แต่ภาษาจีนของเขาก็คือว่าเขา อ่า แข็งแรงแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนั้นเลย อีกอย่างเนี่ย การเลือกสายเรียนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เริ่ม อ่า เลือกครูที่เหมาะกับเรื่องนี้หรือเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงๆเนี่ย แล้วเอามาสอนนี่มันเป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็สายเรียน สายเรียนก็ เอ่อ มีผลกับเขาด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าให้เขาเรียน อ่ะ ถ้าสมมติเป็นคนต่างชาติแล้วให้ไปเรียนแบบไทยล้วนๆ เขาก็จะภาษาอังกฤษเขาก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะ แม้ว่าอาค่าเทอมของเขานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท <laughs> อันนี้คือก็ ก็ ก็ถือว่าสูงอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือคุ้มค่านะ เพราะว่าน้องจบมานะคะ ภาษาอังกฤษน้องก็ได้เกรดสี่นะคะ แล้วก็ ภาษาจีน ไม่ใช่ภาษาจีนสิ ภาษาจีนได้แน่นอน แล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็ได้เกรดสี่ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการเลือกครูสอนที่เป็นครูก็เป็นครูฝรั่งก็สอนภาษาอังกฤษเลยนะคะ ที่เป็นครูสอนพิเศษนะคะ แล้วก็ครูไทยก็เป็นครูคนไทยที่สามารถพูดภาษาจีนให้น้องเข้าใจได้นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเฟิร์นสอนมาปีกว่าละ ตอนนี้เฟิร์นไม่ต้องใช้ภาษาจีนกับน้องเลยค่ะ เพราะว่าด้วย ด้วยการที่เขาแบบไปซึมซับมาจากโรงเรียนจากเพื่อน แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้เขาแบบตอนนี้เขาภาษาจีนกับภาษาไทยเขาเนี่ยอยู่กันอย่างนี้เลยนะคะ คือเท่ากัน สังเกตได้ว่าน้องแบบ ก้าวกระโดดมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ คือการเซตเวลา การสร้างแรงจูงใจ แล้วก็สร้างวินัยของการรักการเรียนรู้ให้กับลูกตัวเองค่ะ อันเนี้ยมันสำคัญถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ยิ่งถ้าเราแบบเริ่มที่จะเขาเรียกว่าปลูกฝังนิสัยพวกนี้นะคะ จะต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย สี่ ห้า หก เจ็ด ในช่วงเนี้ยถือว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะที่สุด แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ส่งผลมากที่สุด เราให้อะไรเข้าไป เราทำ เราแสดงถึงความใส่ใจมากน้อยแค่ไหน ผลที่ตามมาก็จะเกิดขึ้นกับตัวเขา ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใส่ใจกับลูกตัวเองนะคะ ยังไงก็ก็แล้วแต่ลูกก็จะต้องเอ่อเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจของพ่อแม่นั้นๆไปด้วย พ่อแม่ใส่ใจที่จะเซตเวลาให้กับลูก แล้วก็สร้างวินัยให้กับลูก ให้ลูกเห็นว่า วิธีการเรียนเนี่ยมันสำคัญกับตัวเขายังไง โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องบังคับ แต่ว่าจะต้องเขาเรียกว่ามีจิตวิทยาในการเลี้ยงดูเด็กๆนะคะ อันนี้เรื่องนี้ค่อนข้างจะยาวแล้วก็ละเอียดนิดนึง แต่ว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวเฟิร์นจะเอามาแบ่งปันนะคะ คือเฟิร์นเองยังไม่ได้มีลูกนะคะ แต่เฟิร์นก็มีหลาน เฟิร์นก็เลี้ยงหลานนะคะ แล้วก็พยายามที่จะใช้จิตวิทยาการเลี้ยงดูเด็กที่เคยร่ำเรียนมานะคะ แม้ว่าไม่ได้ใช้ในโรงเรียนแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ใช้กับคนใกล้ตัวเราก็แฮปปี้นะคะ โอเค แล้วก็ทีนี้นะคะ การที่เขาเซตเวลาเนี่ยคือเขาจะมีเวลาที่แน่นอนแล้วก็ตายตัวว่าลูกสามารถเล่นได้กี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าถึงเวลาตรงนี้ปุ๊บเขาจะไม่ให้ลูกเล่นเลย ก็คือไม่ให้เล่นไม่ให้ดู อย่างเช่นสมมติให้ดูมือถือเขาก็จะหยุดให้ดู หรือสมมติว่าเล่นอะไรกิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ย ก็แก๊กแก๊ก ขอโทษที่ใช้ภาษาถิ่นนะคะ อยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่ให้ลูกเล่นเลยนะคะ คือพอถึงเวลาปุ๊บอ่านหนังสือแล้วใช่ไหมอ่ะมาทำอ่านหนังสือมาเรียนหนังสือนะคะ โอเค แล้วก็วินัยน้องค่อนข้างมีวินัยค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้ารู้ว่าจะต้องเรียนเขาจะเตรียมตัวละ เตรียมตัว ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกว่าเขาค่อนข้างพร้อมนะคะ คือพ่อแม่เขาใส่ใจมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเซตเวลา แล้วก็เห็นให้ลูกเห็นความสำคัญของการเรียนมากกว่าการเล่น เล่นสามารถเล่นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวนะคะ ถึงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะที่จะยัดยัดยัดใส่ใส่ใส่อะไรเข้าไปให้ลูก แต่ว่าก็ต้องให้เขาได้เล่นบ้าง เพราะธรรมชาติของเด็กเนี่ยจะต้อง play and learn นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ learn อย่างเดียว ไม่ ไม่มีการพักผ่อนอะไรเลย อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ อ่า ต่อไปการเลือกซื้อหนังสือให้กับลูกนะคะ การเลือกหนังสือเนี่ยก็มีความสำคัญมากเช่นกัน พี่นะคะเขาเคยถามเฟิร์นว่า ถ้าจะเสริมภาษาไทยให้น้องแข็งๆเนี่ยควรจะเลือกภาษาอ่ะควรจะเลือกหนังสือแบบไหน เฟิร์นก็บอกเขาว่ามันไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะคะ ถ้าอย่างเป็นภาษาอังกฤษเองเนี่ยก็จะต้องทำในทำนองเดียวกัน นั่นก็คือการเลือกหนังสือที่มี story มีคำศัพท์ และก็มีการ จับใจความสำคัญ แบบฝึกหัดการจับใจความสำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ย หนังสือลักษณะนี้นะคะก็จะออกมาเป็นในเรื่องของอ่าหนังสือจับใจความสำคัญนะคะ แล้วก็ ถ้าในนั้นมันไม่ได้มีคำศัพท์ เราจะต้องขีดคำศัพท์ให้เด็กอะค่ะว่ามันเป็นคำศัพท์อันไหน แล้วมันแปลว่าอะไรในภาษาแม่ของเขานะคะ แล้วก็ ในลักษณะนั้นเนี่ย จะต้องให้เด็กเขียนตามคำบอกทุกครั้งนะคะ หลังจากที่ เรียนจบไปแล้ว แล้วก็เริ่มใหม่ก็ต้องให้เขาได้เขียนตามคำบอก อันนี้คือเป็นส่วนที่คุณพ่อคุณแม่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ คือเฟิร์นพอแนะนำไปอย่างเงี้ย คือพี่เขาก็ทำตามนะคะ ภาษาอังกฤษเองก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น story นะคะ ก็มีการแบบ จับใจความสำคัญ แต่ว่ามันต้องเหมาะนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิน เขาเรียกว่าความสามารถในการรับรู้คำศัพท์ของเด็กเนี้ย แล้วก็ให้เด็กแบบเรียนไปโดยที่ คือมันยากเกินไปก็ไม่ดี เราก็ต้องดูที่มันเหมาะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แบบระดับเลเวลที่ low เกินไป ต้องเหมาะกับเด็กนะคะ แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการให้เขาได้อย่างเต็มที่นะคะ โอเค คือการจับใจความสำคัญเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ ต้องอ่าตระหนักอย่างหนึ่ง เพราะว่า เราจะสามารถถ่ายทอดภาษาและเรา บ่งบอกได้ว่า เอ่อ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ค่ะว่าเราเข้าใจในสิ่งนั้นๆจริงๆหรือเปล่า แล้วเราสามารถถ่ายทอดได้ไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไปมองว่าในการที่เขาจะเข้าไปเรียนในโรงเรียนเนี่ย เรื่องพวกนี้มันไม่มีปัญหาไม่ว่าจะกับวิชาอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเขาอ่านหนังสือไปแล้วเขาจับใจความอะไรไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ ตามมานั่นก็คือเขาก็อาจจะแบบทำข้อสอบไม่ถูก หรือว่าเขาอาจจะ ถ่ายทอดออกมาไม่ได้ หรือเขาอาจจะแบบว่าจับประเด็นไม่ได้ว่าควรที่จะ อ่า รีเฟล็ก สิ่งที่ตัวเองรับเข้าไปได้ยังไง นั่นมันเกิดจากการที่เขาไม่ค่อยได้ฝึกจับใจความสำคัญอะไรนะคะ ดังนั้นเฟิร์นก็คิดว่าถ้า สามารถเลือกหนังสือได้นะคะ หนังสือการจับใจความสำคัญสำหรับเด็กที่อ่านหนังสือได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็เหมาะ แต่น้องเนี่ยคือหกขวบเองนะคะ น้องหกขวบแต่น้องสามารถอ่านภาษาไทย วรรณคดีลำนำภาษาพาที แล้วก็บท อ่านง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ น้องสามารถอ่านได้แล้ว คือเขาก็ฝึกฝึกมาเรื่อยๆนะคะ แบบ มันเป็นสเต็ปของเขา ดังนั้นถ้าถามว่าตอนนี้ เอ่อ สายไหม ก็ต้อง ก็ต้องดู <laughs> นะคะ แล้วแต่ดุลยพินิจ แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละคนเนาะว่าจะ จะจัดการกันยังไง โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการเลือกแอปพลิเคชันนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าทุกวันนี้มันมีแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ที่ทุกคนก็มีใช่ไหมคะ ในโทรศัพท์ อ่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์ ทุกคนสามารถมี App Store หรือว่ามี Play Store ที่สามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันได้ เรา ถ้าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกแอปพลิเคชันที่มาวางไว้บนมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เด็กเขาก็จะกดเข้าไปด้วยความอยากรู้เนาะ ถ้ามันเป็นแบบว่าพวกสื่อของการเรียนรู้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ ที่เฟิร์นเห็นของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็คือเขาจะเซตพวกแบบ เอ่อ หลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของภาษา รวมถึงภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่มันมีการ์ตูน มีการมีวิดีโอนะคะ แบบน่ารักน่ารัก แล้วเด็กแบบกดเข้าไปก็ได้รู้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ทุกวินาทีที่เขาให้ลูกแม้ว่ามันจะเป็นวิธี อ่ะ มันจะเป็นวินาทีของการเล่น ช่วงเวลาของการเล่น แต่การเล่นนั้นน่ะ มันคือการเล่นแล้วได้อะไร แล้วก็สิ่งที่เฟิร์นสังเกตเห็นแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อของเขานะคะ จะพาลูกดู TikTok TikTok ไทย แล้วให้ลูกฝึกเต้นตาม TikTok ไทยนะคะ เป็นการซึมซับแบบวิถีของคนไทย แล้วก็วิธีการใช้ภาษาไทยของคนไทยด้วย แล้วก็จะแบบชอบถามแกล้งถามลูกว่า เอ๊ะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ แบบเขาคอมเมนต์ว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยเขาสื่อสารภาษาไทยไม่ได้นะคะ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะว่าขนาดว่าเขาสื่อสารภาษาไทยไม่ได้ แต่เขาแบบยังพยายามที่จะหาวิธีการให้ลูกเขาได้เรียนได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นใน ใน ในส่วนของ อืม อย่างเราเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าจะทำยังไง การให้ดู TikTok แบบต่างชาติ หรือว่าดู YouTube ของต่างชาติอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ไม่แนะนำเลยนะคะ ก็คือเนื้อหาที่มีความรุนแรง แล้วก็มีเนื้อหาที่ส่งเสริมพฤติกรรมในด้านลบ อันเนี้ยไม่อยากจะให้แบบว่าเด็กๆได้ดูเลยนะคะ เพราะว่า <coughs> เรื่องพวกนี้เนาะ มัน มันจะไปสร้างพฤติกรรม เป็นการ เป็นการเสริมแรง เสริมสร้างทางที่ไม่ดีให้กับเด็กๆ นั่นก็ต้องพยายามลดไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังไง เรื่องของพวกนี้เนี่ยจะต้อง <coughs> พยายามดูแลให้มากเป็นพิเศษนะคะ อ่า สำหรับเฟิร์นก็จะสรุปให้นะคะ พอดีว่าเฟิร์นก็เขียนไว้ <laughs> เนาะ ก็จะมีการปลูกฝังภาษาแม่นะคะ ให้แข็งแรง มันจะเป็นการเหมือนเป็น เป็นการต่อยอดให้กับภาษาอื่นๆตามไปด้วยนะคะ อย่างน้องเองเขาก็จะมีการเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นภาษาจีนเห็นไหมว่ามันจะวางตัวนี้ไว้ข้างหน้า แต่ว่าภาษาไทยมันจะวางตัวนี้ไว้ข้างหลัง อันนี้คือน้องแบบเขาสังเกตได้ด้วยตัวเองอะค่ะ อย่างเช่นเขาว่าอะไรนะ อ่ะ ง่ายๆเลย อย่างเช่น บอกว่า เอ่อ บอกว่าอะไรนะ ฉันจะไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้สมมุตินะ เขาก็จะถามขึ้นมา เอ๊ะ แล้วทำไมภาษาจีนถึงบอกว่า我明天要去学校ล่ะ อย่างเงี้ย เขาก็จะมีคำถามแบบนี้ แต่จริงๆ คือเหมือนสมองเขาจะสามารถเซตนะคะ แล้วก็สามารถแบบ จัดวางลักษณะของแกรมมาไว้ในหัวของเขาเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยคือเขาถามเพื่อเป็นการรีเช็คว่า เออ สิ่งที่เขาเข้าใจน่ะมันถูกหรือเปล่าแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่ง เพราะว่าถ้าภาษาแม่ตัวเองไม่แข็งแรงแล้ว มันจะต่อยอดไปกับภาษาอื่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก ต่อไปการเลือกครูนะคะ แล้วก็สายเรียนให้กับลูกนะคะ ถ้าอยากให้ลูกได้เรียนภาษา ถ้ามีกำลังมากพอก็เลือกสายภาษาให้กับลูกเลย ก็จะดีเหมือนกัน อันที่สามคือการเซตเวลาเล่นนะคะ แล้วก็การสร้างแรงจูงใจวินัย เขาด้วยความเป็นคนจีนเนี่ย ความพยายามของเขาเนี่ยเป็น triple นะคะของคนไทย เพราะว่าเขา เขาตระหนักในตัวเองว่าคือเขาไม่ได้แบบว่าใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ ดังนั้นเขาต้องแบบพยายามมากกว่าคนอื่นสามเท่า แล้วก็ความพยายามนั้นก็คือก็เป็นผลนะคะ ต่อไปคือการเลือกหนังสือให้กับลูกนะคะ ก็คือหนังสืออย่างเช่นหนังสือการจับใจความสำคัญ อันเนี้ยเฟิร์นว่ามันมี ประโยชน์มากๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกแบบจับใจความสำคัญที่มันไม่เหมาะกับวัย มันก็จะมีการเขียนนะคะว่าปหนึ่งปสองอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะให้เขาได้ฝึกใช้คำศัพท์นั้นๆ อาจจะเป็นการแต่งประโยคหรือว่าการเขียนตามคำบอก อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่จะต้องแบบให้เขาทำนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะ แปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะ ลิงก์วิธีการสั่งซื้อเนาะ ใน ใน ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ใช่ของเว็บเฟิร์นนะคะ เป็นของเว็บที่อื่นนะคะ โอเค แล้วต่อมาก็คือการเลือกแอปพลิเคชัน การเซตแอปพลิเคชันนะคะ ทุก ทุกคนก็มีนะคะ มือถือเนาะ เราก็ต้องแบบใส่ใจในตรง ตรงนี้นะคะ ถ้าแบบเป็นไปได้ก็อยากจะให้ อ่ะ อยาก อยากลอง ไม่ใช่อยากลอง ขอโทษค่ะ ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองแบบเซตแอปพลิเคชันที่มันมีประโยชน์กับเด็กๆดูนะคะ โอเค เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เฟิร์นมองว่ามันขึ้นอยู่ปัจจัยเดียวเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความใส่ใจของพ่อแม่ผู้ปกครอง คือถ้าสมมติว่าเรามีความใส่ใจกับลูกมาก ลูกก็จะได้ในสิ่งที่เราป้อนให้เขาเข้าไปค่ะ คือ สิ่งที่คนเคยพูดไว้ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าพ่อแม่ต้องประพฤติดีประพฤติชอบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่พ่อแม่ให้ลูกทำ ถ้ามันไม่มีความใส่ใจหรือสิ่งที่พ่อแม่พยายามจัดเตรียมไว้ให้เขา แสดงออกให้เขาเห็นเนี่ย โดยที่ไม่ต้องแบบผลักไสให้เขา เรียนด้วยตัวเองนะ เธอทำเองเลย แล้วทำไมเธอถึงทำไม่ได้เลย ก็คอยแบบไปติไปอันนี้ ทั้งๆที่แบบคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยยังไม่เคยพยายามอะไรให้ตัวเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เฟิร์นมองว่าวิธีการแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเสริม เขาเรียกว่าเป็นการเสริมแรงใน ใน ในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการเสริมแรงที่ดีก็จะต้องให้เขาเห็นถึงคุณค่า และพ่อแม่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ ลูกๆจะได้เรียนรู้ตามนะคะ ทุกวันนี้เราก่อนที่เราจะมองว่าทำไมลูกเราถึงไม่ เอ่อ ไม่ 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 ไม่เก่งเหมือนคนอื่น หรือว่าเก่งได้ไม่เท่ากับคนอื่น หรือมองว่าจะทำอย่างไรให้ลูก ดี เทียบเท่าหรือว่าดีมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเลยค่ะ ทุกคนมีเขาเรียกว่ามีวิธีการเขาเรียกว่าการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เด็กๆมีความสามารถในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราควรจะกลับมามองหรือว่ากลับมาถามกับตัวเองนะคะว่า ตอนนี้เรา สร้างความพร้อมนั้นๆให้กับพวกเขาหรือยัง แล้วก็เราใส่ใจมากพอกับสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นแล้วหรือยังนะคะ ซึ่ง ตัวอย่างที่เฟิร์นได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างของเพื่อนร่วมงานของเฟิร์นเอง เอ่อ วันนี้เล่าไปเยอะมากนะคะ เกือบจะ ยี่สิบห้า นาที นะคะ ใครที่ฟังจนจบก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีประโยชน์กับกับทุกคนนะ โดยเฉพาะนะ อย่างรุ่นราวคราวเดียวกับเฟิร์น เพราะว่าตอนนี้เราก็วัย วัยที่เริ่มที่จะทำงานนะคะ เราอาจจะแบบว่าบางคนมีแฟนอยากแต่งงาน อ่า หรือว่าอยากมีการวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ย การศึกษาพวกเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้เป็น อะไรที่เสียหายนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไฟว์ ทู เอช ดอท แอล ที ดี ไทยจงเหมือนเรียนจีนไทยไปด้วยกันนะคะ ใน ในเนื้อหาวันนี้ไม่ได้มาสอนภาษาจีน แต่เป็นการเล่า แลก แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เราเห็นเนาะ โอเคค่ะ เริ่มตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่สายค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกๆของใครที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยิ่งเขาเด็กเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งต้อง เก็บเกี่ยวระยะเวลานี้ เพราะว่าเป็นระยะเวลาที่สำคัญมากๆนะคะ ที่เขาจะเติบโตต่อไปในอนาคต เขาจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาตั้งแต่ เด็กๆนะคะ เบบีจนถึง เจ็ด อ่า หกเจ็ดขวบ ถ้าหลังจากนั้นไปเนี่ยก็ ก็จะยากแล้ว ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดให้ประสบผลสำเร็จประสบ ตามที่ปรารถนาไว้เนาะ แล้วก็ห่างไกลจากโควิดนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ